ช้างตำบลลำตะเสาอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในวันอาทิตย์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาเก้านาทีตั้งขบวนณเทศบาลเมืองลำตะเสา เวลา สิบแปดนาฬิกาเก้านาทีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เจริญชัยมงคลคาถา กลางคืนวันที่สอง วันที่สาม วันที่สี่ชมลิเกดังคณะแพรทองเพชรรุ่งเรืองชมฟรีณวัดบ้านช้างตำบลลำตะเสาอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา คณะกรรมการวัดอุบาสกอุบาสิการ่วมจัดงานณ วัดบ้านช้างตำบลลำตะเสาอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อุบาสิการ่วมจัดงาน
คนนั่งคนเดียวได้แล้วนะเว้
ณ
ยเนี่ยเห็นป่ะมีผมใหญ่เลย
วัดบ้านช้างตำบลลำตะเสาอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
นั่งคนเดียวได้แล้วเว้ยเก่งแล้ว ขนมติดเต็มรถหมด